ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถตามไปดูรีวิวกิจกรรมต่างๆ ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกินใหม่ของเวเลสนะครับหรือว่าอัปเดตนะครับผมนะสกินใหม่ที่จะเข้าใน ROV นะครับมีแจกฟรีด้วยนะทุกคนนะสามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าเอฟเฟกต์สกิลโคตรสวยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้น้องก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมเพื่อนๆบางคนที่เข้าเกมเนี่ยน่าจะเห็นแล้วเนาะก็คือเป็น ROV นะครับ X กับกูริโกะนั่นเองนะครับผมนะขนมนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมว่าวิธีการรับโค้ดฟรีเนี่ยมันรับแบบไหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในโค้ดนั้นอ่ะมันได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่ไปพูดถึงตรงนั้นกันนะครับผมก็มีโค้ดดีๆมาแจกนะครับผมนั่นก็คือโค้ด Creator Bonus นั่นเองนะครับใครนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมเพิ่งจะสมัครมาเนี่ยสามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ทอง แปดหมื่น ทองนะครับผมแล้วก็ได้ rune เลเวลสามครบเซตนะครับผมนะตรงนี้สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับหรือว่าใครนะครับผมที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับผมแล้วกลับมาเล่นเนี่ยสามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้เหมือนกันได้เลยนะครับผมนะก็คือจะได้บัตรกันดาวนะครับแล้วก็กล่องสุ่มคูปองนะครับผมหนึ่งเอ่อตั้งแต่ห้าจนถึงหนึ่งร้อยคูปองนะครับสามารถใส่ได้จากโค้ด Creator Bonus ตรงนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะมาเดี๋ยวเราไปดูที่หน้ากิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมการรับโค้ดนะครับผมว่ามาในรูปแบบไหนนะครับผมไปรับชมกันเลยโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผม Pretz นะครับ x rov นั่นเองนะครับเป็นขนมอะไรทุกคนนะแกะกล่องล่าไอเทมลุ้นโชคสองต่อนั่นเองนะครับผมนะสำหรับเอ่อตรงนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูหน้ากิจกรรมนะครับผมนะเพื่อนๆก็จะเจอจากตรงนี้นั่นเองครับหรือว่าใครนะครับที่ไม่เจอหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดมาที่หน้ารวมกิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็กดอันล่างสุดตรงนี้เนาะแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นคำว่ากูริโกะนั่นเองนะครับผมนะก็กดจิ้มได้เลยนะครับผมนะก็จะเป็นตรงนี้เนาะกิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันนี้เนาะวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับจนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับผมนะก็ระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับโอเคโค้ดตัวนี้ผมบอกก่อนนะว่าเป็นอะไรที่มากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับของรางวัลนะครับเพื่อนๆที่จะมาเล่นกิจกรรมเนี่ยจะได้ลองดูก่อนนะครับผมว่าชอบไหมมันมีอะไรบ้างนะครับหรือว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมมีแจกโค้ดฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเอามาใส่ตรงนี้รับกล่องลุ้นสกินฟรีไปได้เลยนั่นเองนะครับโอเคแกะกล่องล่าไอเทมนะครับกิจกรรมนะครับผมกติกานะครับผมก็ซื้อผลิตภัณฑ์เพสนะครับผมที่มีสัญลักษณ์แคมเปญ Pretz x rov บนหน้ากล่องนะครับผมนะใครที่ไม่มั่นใจอ่าเดี๋ยวผมขึ้นได้ดูอันนี้ผมไปซื้อมาแล้วจะเป็นหน้าตากล่องแบบนี้นะครับอันนี้คือผมก็ซื้อมาเอามาทำคลิปนะครับผมแล้วก็เอามาแจกด้วยนี่นะครับเนี่ยทุกคนมันจะเป็นกล่องแบบนี้เนาะทุกคนต้องดูดีนะครับบางกล่องเนี่ยมันไม่มีสัญลักษณ์ ROV คือไม่ร่วมแคมเปญนะครับต้องมีสัญลักษณ์ ROV ด้วยเพราะว่า เอ่อเพสเนี่ยมันมีหลายรสชาตินั่นเองนะครับผมนะก็จะเข้าร่วมบางรสชาติเท่านั้นนะครับผมก็ลองดูสัญลักษณ์ตรงกล่องดีๆนั่นเองนะครับแล้วก็ล็อกอินเข้าเกม ROV นะครับก็คือตัวนี้นั่นแหละและนำโค้ด สิบสาม หลักที่อยู่ด้านในกล่องนะครับผลิตภัณฑ์นะครับไปกรอกที่หน้ากิจกรรม Pretz x rov ในเกม ROV นะครับนี่ทุกคนถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราเปิดกล่องมาเนี่ยในนั้นเนี่ยมันจะเจอโค้ดแบบนี้นะครับแต่โค้ดนี้เพื่อนๆเอาไปใส่ไม่ได้นะเพราะว่าผมจะใส่ในคลิปนี้แล้วนะครับผมแล้วส่วนโค้ดที่ผมจะแจกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดกิจกรรมอีกทีหนึ่งหรือไม่แน่ก็อาจจะสุ่มแจกในคลิปนี้ไปเลยนะครับผมก็ลองดูนะครับซึ่งหนึ่งกล่องเนี่ยสามารถได้หนึ่งโค้ดเลยนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับหนึ่งกล่องหนึ่งโค้ดจบเลยนะครับไม่ต้องมาแบบสองแลกหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็พอเราใส่โค้ดเสร็จเนี่ยทุกคนนะของขวัญเนี่ยจะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายนะครับเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนั่นเองนะครับวันนี้สลับตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็นี่นะครับจะเป็นระยะเวลาของเขาเนาะหนึ่งพฤษภาจนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับไอเทมเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับผมนะห้าแสนชิ้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะแล้วก็นี่นะครับผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยผู้ร่วมกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่สองได้อีกทันทีนะครับเพื่อลุ้นรางวัลพิเศษเพิ่มเติมนะครับโดยเก็บกล่องเพจที่มีโค้ดสิบสามหลักอยู่ด้านหลังไว้สำหรับสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองนะครับรายละเอียดกิจกรรมที่สองเนี่ยด้านล่างนะครับซึ่งรายละเอียดกิจกรรมที่สองเนี่ยผมยังไม่มั่นใจเนาะแต่รายละเอียดกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นใส่โค้ดรับกล่องแล้วก็ลุ้นสกินในเกมนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดตามนี้เนาะสกินนะครับผมในระดับสูงนะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสกินนะครับก็คือสกินของอันเลนสกินนาตาย่าแล้วก็สกินของเทโอนัสนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับนี่ทุกคนก็จะเป็นสามสกินตามนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อจะมีสกินเพิ่มเติมอีกนะครับผมเป็นสกินที่แบบลงมาหน่อยตามลงมาหน่อยนะครับก็คือมีน่านะครับสกินไอริแล้วก็สกินของทูเลนนะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสกินเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่ามันก็มีของเกลือด้วยนะครับผมก็จะเป็นพวกอีโมจิแล้วก็ท่าเต้นนะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกคัมภีร์ต่างๆหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะตอนต้องลองไปใส่ดูนะครับผมกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดให้เพื่อนๆดูนะครับผมนะวันนี้เนี่ยผมได้มาทั้งหมดสิบสองโค้ดนะครับผมนะผมก็จะใส่เองหกโค้ดแล้วก็เดี๋ยวจะแจกเพื่อนๆอีกหกโค้ดนะครับผมนะซึ่งโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมนะก็เราติดตามได้เลยนะครับผมจะเด้งโค้ดขึ้นมาทุกคนก็เอาสามารถเอาไปใส่กันได้เลยนะครับผมนะอีกหกโค้ดอยู่ในคลิปนี้นี่แหละโอเคครับผมนะโค้ดนะครับผมนะถ้าเกิดเราแกะกล่องมาเนี่ยเราก็จะเจอโค้ดสิบสามหลักนะครับผมนะก็จะเป็นพวกตัวเลขนะครับผมแล้วก็มีภาษาอังกฤษปะปนกันไปนะครับผมนะพอเราได้มาแล้วเนาะเราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็กดเนี่ยทุกคนแลกรางวัลนะครับเนี่ยทุกคนนะมันก็จะเขียนแบบนี้นะครับขอบคุณที่ร่วมสนุกนะครับส่งรางวัลสำเร็จแล้วนะครับซึ่งกล่องของขวัญเนี่ยมันจะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายเราอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมไปใส่เพิ่มเติมให้ครบทั้งหกโค้ดก่อนละกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใส่โค้ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กดกลับปกติได้เลยนะครับ และทีนี้เนี่ยของขวัญนะครับมันจะถูกส่งเข้ามาในนี้นะครับ ทั้งหมด หก กล่องนะครับที่เราใส่มาเนาะเนี่ยทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทุกคนนี่มันจะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะครับ กล่องไอเทมเพสนั่นเองนะครับเนี่ยทุกคนก็จะเปิดลุ้นรับสกิน limited ส้มนะครับผมแล้วก็กล่องหนึ่งสกินนะครับ limited เขียวนะครับผมแล้วก็มีอีโมจิมีท่าเต้นนะครับมีคัมภีร์พิเศษ แล้วก็มีเพชรแดงนะครับผมแหมไปเดี๋ยวเรากดรับทีเดียวเลยแล้วกันนะครับผมนี่โอ้โหรู้เลยนะครับผมว่าน่าจะมีกล่องเกลือเนี่ยห้ากล่องนะครับผมแล้วก็ไอ้กล่องนี้เนี่ยอาจจะไม่คัมภีร์พิเศษก็โอ้โหผมคิดว่าอาจจะเกลือนะสำหรับตัวนี้นะครับผมนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในกิจกรรมนี้มันสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าใครจะได้แบบไหนนะครับผมนะคือมันจะแยกกล่องกันนะครับกล่องเกลือเนี่ยมันจะรวมกันนะครับถ้าเกิดเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหนึ่งกล่องนะครับอ่าเดี๋ยวผมอันนี้ยังไงก็เกลือ อาจจะเป็นคัมภีร์ไม่ก็เพชรอ่ะผมเดานะ อ่าเอาเป็นคัมภีร์พิเศษนะครับ แล้วทีเนี้ยอีกสี่อันตรงเนี้ยมันจะเป็นคัมภีร์พิเศษหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู คัมภีร์พิเศษอีกสี่อันเลย นี่ทุกคนเห็นปะมันจะเป็นคัมภีร์พิเศษแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ และทีนี้เนี่ยเราต้องมาดูนะครับเมื่อกี้เราเปิดไปอ่ะเราได้คัมภีร์พิเศษแล้วใช่ไหมแล้วมันยังมีของเกลืออีกนะครับผมนะก็คือเพชรอีโมจิแล้วก็ท่าเต้นนะครับผมนะซึ่งตรงเนี้ยผมได้มาแค่กล่องเดียวนะครับถ้าเกิดมันแยกกันหมดนะซึ่งถ้าเกิดเมื่อกี้ผมกดไปหกกล่องใช่ไหมทุกคนนะถ้าเกิดมันเด้งออกมาเป็นห้ากล่องเนี่ยก็คืออย่างน้อยผมจะมีการันตีของดีหนึ่งกล่องนะครับผมเพราะว่าของเกลือเนี่ยมันจะแยกออกกันเป็นสี่กล่องนะครับผมก็คืออีโมจิท่าเต้นคัมภีร์พิเศษแล้วก็เพชรแดงนะครับใครลองใส่ไปสิบกล่องเนี่ยแล้วมันแยกกันนะครับก็คือแบบได้ทั้งสิบกล่องเลยเงี้ยคือเพื่อนๆการันตีแน่นอนนะครับหนึ่งสกินนะครับผมเนี่ยก็ต้องมาลุ้นว่าจะเป็นสกิน limited ส้มหรือสกิน limited เขียวนะครับแต่อันเนี้ยผมต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าผมจะได้อะไรนะครับแต่มันจะไม่ใช่คัมภีร์พิเศษแล้วนะมันจะเป็นอย่างอื่นแทนนะครับ อ่าเห็นไหมทุกคนเป็นเพชรเห็นไหมทุกคนมันจะแยกกันแบบนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่ามันก็เป็นแบบลุ้นๆแล้วกันนะครับแต่มันก็ลุ้นฟรีเนาะเราก็ได้กินขนมแล้วเราก็ได้ลุ้นโค้ดไปด้วยได้เลยนะครับกล่องไม่แพงนะครับทุกคนอาจจะไม่ต้องซื้อแบบเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบกล่องก็ได้นะครับซื้อมาเล่นๆสักห้ากล่องก็ได้นะครับหรือว่าเอาง่ายๆเลยซื้อแค่กล่องเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าดวงเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครบางทีทุกคนอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ได้เลยนะครับผมนะโอเคส่วนโค้ดที่เหลือนะครับผมอีกหกโค้ดนะครับที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นทีเดียวเลยดีกว่านะครับก็คือจะเป็นโค้ดตามนี้นะครับผมนะก็ใครไวใครได้ไปเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.